ต้องบอกว่าข่าวนี้เนี่ยน่าสงสารแต่ก็ กลับเป็นอุทาหรณ์ให้กับทุกคนนะครับ คือน้องเนี่ยไปซื้อบัตร จากเว็บเว็บหนึ่งมาเป็น resale ของงานคอนเสิร์ต Taylor Swift เนี่ยแหละ แต่ว่าสแกนเข้าไปในคอนเสิร์ตไม่ได้ เพราะเนื่องจากว่าบัตรเนี่ยถูกสแกนไปแล้ว คือถูกใช้ไปแล้วนั่นแหละ และ ในที่นั่งเดียวกันเนี่ยมีคนไทยโดนโกง 8 คน แต่ไม่แน่ใจนะ คนไทยหรือเปล่า แต่คนไทยอ่ะมีโดนด้วย แต่ว่าใน 8 คนอ่ะ ใน 8 ครั้ง 8-9 รอบนั่นอ่ะ ก็คือ น้องก็คือเป็นหนึ่งในนั้น คือพอสแกนไปเยอะๆในซีทเนี้ย สตาฟเขาเอาออกมาหมดเลย แล้วก็มานั่งคุยกัน สรุปว่าซื้อจากเว็บเดียวกัน ซื้อจากแหล่งเดียวกัน จากคนคนเดียวกัน ถามว่าบัตรจริงไหม บัตรจริง เพียงแต่ว่ามันถูก copy paste ในการขายหลายๆคน คือน้องเนี่ยพยายามกดบัตรเองแล้วครับ แต่ได้คิวที่ล้านกว่า ก็คือต้องพักก่อน ก็คือต้องมาพยายามซื้อข้างนอกเอา แต่ว่าก็เป็นอุทาหรณ์เนาะว่าน้องเนี่ยข้ามน้ำข้ามทะเลหวังที่จะไป งานคอนเสิร์ตกับศิลปินที่ตัวเองชอบ ดู costume น้องดิ ดูความพร้อมของน้องดิ แล้วน้องน่ารักมาก แบบน่าสงสารน้องเขามากเลยอะ ยังไงพี่แบบ เป็นกำลังใจให้อะ แล้วก็ขอบคุณน้องที่มาแชร์เรื่องดังกล่าวเนาะ เพราะว่ามันก็จะได้เอาไปเป็นอุทาหรณ์ให้กับคนเนาะ ในว่าแบบต้องระวังว่านี่คือกลโกงแบบหนึ่ง ภัยแบบเมืองฝรั่งนี่อะไรต่างๆใครก็โกงนะเธอ คนเดี๋ยวนี้มันโกงกันเละเทะไปหมด อ่ะเป็นกำลังใจให้น้องนะ แล้วก็ ไม่เป็นไรหนู เดี๋ยวกลับมานะ เดี๋ยวรอคุณเศรษฐาหาศิลปิน ระดับโลกมาปังๆมาออกเมืองไทยหน่อยนะ พ่อใหญ่นิดนะ พ่อใหญ่เศรษฐา แต่ไม่เป็นไรลูก ใจเย็นนะลูกนะ